สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวที่ห้างเซ็ลทรัลเวิลด์นะคะแอนว้าวมากเลยค่ะ พอดีแอนมาทำธุระแถวๆนี้ค่ะแถวๆโรงพยาบาลตำรวจค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องทานอาหารกันพอดีค่ะ ก็เลยแวะไปทานที่ห้างเซ็ลทรัลเวิลด์ค่ะ แอนมาถึงก็ว้าวมากเลยค่ะเพื่อนๆแอนไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว ตรงนี้เป็นจุด จุดในเมืองจริงๆค่ะ เป็นย่าน international ของกรุงเทพเลยค่ะ วันนี้แอนก็พาเพื่อนๆมาทานอีกแล้วค่ะ ที่ตงคัตสึของวาโก้ค่ะ ร้านนี้แอนเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะ วันนี้ที่สาขาเซ็ลทรัลเวิลด์นะคะเพื่อนๆ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งที่มาแล้วก็มีความสุขค่ะ เราทานทงคัตสึวาโก้ครั้งแรกที่ชินกุกุนะคะ มิโซะซุปที่ชินกุกุเขาจะเป็นหอยตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าที่นี่เป็นเบคอนหัวไชเท้าแครอทค่ะ แต่ข้าวที่นี่นะคะกับกระหล่ำปีเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ ข้าวนุ่มอร่อยมากค่ะ อันนี้ตัวนี้ที่แอนสั่งจะเป็นเหมือนกับเบอร์เกอร์ค่ะ จะเป็นแบบเนื้อสับแล้วก็จะมีชีสด้วยค่ะ อร่อยมาก ก็จะมีให้เลือกเป็นเนื้อสับ แล้วก็จะเป็นหมูสันในหมูสันนอกค่ะ มาที่นี่ทุกครั้งคุณจิโนจะ happy มากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็มาเดินดูขนมปังนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้ก็ว้าวอีกแล้วค่ะ ขนมปังเยอะมาก มีแบบ คือต้องสะดุดตาต้องแวะเข้ามาชมค่ะ คุณจิโนต้องเข้าไป ไปเลือกก่อนเลยค่ะ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆมาชมขนมปังกับแอนนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีแฟนต่างชาติหรือว่าคุณสามีค่ะ พามาเดินที่นี่แหละค่ะ ขนมปังให้เขาเลือกได้ว้าวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นแบบ international จริงๆค่ะ อาหารสารพัดอาหารเลย เมื่อมีสามีฝรั่งก็ต้องคู่กับขนมปังนะคะ เหมือนเราสาวไทยก็ต้องคู่กับข้าว เหมือนกันค่ะ คุณสามีเห็นขนมปังก็ต้องเข้าไป อันนี้วาฟเฟิลนะคะ เพื่อนๆวาฟเฟิลอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาแวะมาดูนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขนมอบของ Japanese นะคะ ชื่อร้าน ซันมูรันนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ห้างเซ็ลทรัลเวิลด์ค่ะ ขนมเยอะมากมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็อบกันตรงนั้น แบบคือคือมองดูแล้วคืออยากทานทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ คือแอนที่แอนถ่ายให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือแอนว้าวจริงๆค่ะวันนี้มาคือแอนมาเดินที่เซ็ลทรัลเวิลด์แอนว้าวว้าวจริงๆเพราะแอนไม่ได้เดินนานมากและไม่รู้ถึงว่าเขาไปถึงไหนกันแล้ว พอเรามาเดินดูโอ้ตอนนี้อาหารเยอะมากค่ะ มีสารพัดแบรนด์มีร้านอาหารมีอะไรเยอะมากคือใหญ่จริงๆค่ะใหญ่มากๆ แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนร้านญี่ปุ่นเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อย่างร้านนี้ขนมอบเป็นของญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์คือเดินกันไม่ทั่วเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆต้องใช้เวลาแล้วก็เดินกันให้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาทำกันเห็นนะคะ Look very good เนี่ย Fresh strawberry
Cake looks good.
ใครที่กลับมาเมืองไทยนะคะ พาลูกมาเดินค่ะ ตรงนี้มีมุมเด็กเล่นตรงนี้ค่ะ เห็นก็ต้องแวะเข้าไปดูค่ะ เหมือนตู้ที่ญี่ปุ่นเลย ความรู้สึกตรงนี้ชั้นนี้ห้างนี้เหมือนกับความบรรยากาศ international ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนนึกว่าตัวเองอยู่ที่โตเกียวค่ะเพื่อนๆ ของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ พาลูกๆมาเดินเที่ยวตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆสีหวานจังเลย
สอบถามได้นะคะ
รถจากที่ไหนของไชน่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่านว่าอะไรนิต้า ใช่ไหมคะ
เนต้า
เนต้า สวยจังเลย เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ เป็นไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
hundred percent for electric car from China สีหวานมากเลยเพื่อนๆ
เข้าไปชมก่อนได้
ค่ะ เดี๋ยวพี่ถาม
เข้าไปนั่งได้เลยค่ะ
เป็นรถไฟฟ้านะคะเพื่อนๆสวยจังเลย คันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะเพื่อนๆ อุ้ยสีแบบ ลูกกวาดมากเลยสวย นีต้า เนต้า เนต้า
อันนี้จะเป็นโบรชัวร์นะคะ
เพื่อนๆคะดูโบรชัวร์นะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะ มันหวาน เพื่อนๆมาเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์ต้องใช้เวลานะคะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนเดินขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดค่ะ ไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรทานกันบ้าง แล้วก็มีอาหารสำหรับชาวตะวันตกอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าตรงนี้เผื่อเพื่อนๆพาแฟนมาเดินเที่ยวมาหาอาหาร มาของอะไรทานกันค่ะ แล้วก็ไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนๆค่ะเซ็นทรัลเวิลด์อาหารของตะวันตกเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆพาแฟนเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ Do you know you want to tell for about the foreigner come to see thing about thing in a in the Central World?
Oh, it's like Central World has everything. Uh, Unbelievable. I mean, I'm really impressed. I haven't been here before, but the number of restaurants and shops.
เพื่อนๆดูนะคะ ของของกินเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ตรงนี้เป็นเนื้อนำเข้าแล้วก็เนื้อเนื้อไทยนะคะ
Huh.
We looking for sausage แล้วโอเค
Yeah, give me some.
แซลมอนนะคะตรงเนี้ย smoked salmon Do you know what to salami salami here?
Yeah, yeah, yeah.
Is salami here?
And this looks good. Yeah, I should have brought a basket,
Mm-hmm.
but I don't want to carry too many things. Spanish.
Have many brand นะ
Oh, wow. Uh-huh. This Spanish salami.
What this?
Uh, it's a pork leg. Okay, we're set. Thank you.
You want some olive? สินค้ามากมายนะคะ จากต่างประเทศมีทั้งชีสนำเข้า อาหารนำเข้าไส้กรอกต่างๆค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกซื้อไล่หลากหลายมากมายเลยค่ะตรงนี้ มีให้เลือกเยอะจริงๆค่ะ ถ้าอย่างกับว่าคือสินค้ามาจากทุกมุมโลกมารวมกันที่นี่ค่ะ มาหาเลือกได้นะคะ ใครหาอะไรตรงนี้ค่ะ เรามารู้จักกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้กันค่ะ เมื่อก่อนเพื่อนๆจำได้ไหมคะ จะมีห้างขนาดใหญ่ อยู่สี่แยกราชประสงค์ ชื่อว่า World Trade Center ค่ะ World Trade Center ตรงนี้พื้นที่เดิมเป็นพระราชวังนะคะ เป็นพระราชวังปทุมวันค่ะ แล้วก็วังเพชรบูรณ์ค่ะ ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อย นะคะ ตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบ ใกล้กับวัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานครค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทราบข้อมูลโดยละเอียดนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูที่เพจโบราณนานมาค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเอามาค้นประวัติอ่านนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมร้านอาหารญี่ปุ่น สินค้าญี่ปุ่นเยอะแยะตรงนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเดิมเป็นห้างเซนกับห้างอิเซตัน เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะ Hey, you want to tell foreigner?
About in Bangkok, Thailand.
Oh, Bangkok, Thailand is probably the shopping center of the world. And this central world has every possible place where you can spend your money and take your wallet out and spend, spend, spend. Every shop, every chain has hundreds of restaurants, gourmet supermarket where you can get the best quality meat.
No need to worry to move to retire in Thailand, right?
Oh, there's no worry at all. I've never seen a place like this before coming to Thailand. I lived in uh, San Francisco Bay Area, and San Francisco Bay Area, including San Francisco, has nothing that come even close to, to this place. I mean, this is like fantastic. Different world. Anybody retiring in Thailand, have they don't have a worry. Bangkok is about as international as you can get. A true international city. You could buy products from all over the world. There's people that come here, expats from every country on the planet.
Okay, thank you very much คุณดิโน
You're welcome. Great shopping. Great eating.
ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ชมมาจนจบคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ